กราบสวัสดี ทางครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ผมมีรถกระบะมาขายครับเป็นโตโยต้าวีโก้ครับผม 2.5e เครื่องดีเซลครับ ในราคาแค่ 135,000 บาทผ่อนประมาณ 3,000 ต่อเดือนครับ 60 งวด ดาวน์10,000ครับพี่น้องมาเบิ่งของเครื่องก่อนเลย มาเบิ่งของเครื่องกันเลย ตอนนี้ผมสตาร์ทรถแล้วเด้อครับพี่น้อง ผมสตาร์ทรถไว้แล้ว มาเบิ่งของเครื่องกันเลย สภาพเป็นยังไง สำหรับราคา 135,000เนี่ย ปี 07 ครับ นี่เลยครับ สวยๆครับผม เครื่องดีครับ คานหน้าเดิมครับ ตัว R ตัว R ยังอยู่ด้วย เลขคานหน้าก็ยังอยู่ครับ นี่ครับ เลขคานหน้า L ก็อยู่ฝั่งนั่นแหละ นี่ เบิ่งไปที่ละตอนครับผม แผ่นเพจก็มี แผ่นเพจเดิม แผ่นเพจมี ฝากระโปรงเดิมครับผม ฝากระโปรงเดิม สวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง เออ บ่ไอ บ่ดันครับผม สวยๆครับ 135,000ครับผมมาเบิ่งภายในพี่น้อง เป็นกระจกไฟฟ้าใส่ได้ทุกบานเลย แอร์เย็นแน่นอนครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซลครับ เบิ่งเลย ทำความสะอาดให้ดีเรียบร้อยแล้ว เอา พี่น้อง ความใส่งานครับรุ่นนี้อึกถึกทนครับผมใส่ได้ยาวๆครับ ทนอีหลีรุ่นนี้ครับวีโก้ครับทนทนทนคักทนเนี่ยครับ เอามาเลยครับ 095531 350 ครับผมอยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นซื้อร้านว่าศรีรัตนะเจริญยนต์ครับผม หรือว่าทักแชทกันมาได้เลยครับ